ดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับทองพระสมเด็จนะคะ งานร้านเท้งปกเกล้านะคะ ก็จะมีต่อทอจุดปกเกล้าตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคินให้น้องแสงโฟกัสแป๊บหนึ่งนะคะ ก็นี่จะตอกทอจุดปกเกล้าชัดเจนนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ น้ำหนักสามบาทกว่านะคะ เดี๋ยวจะมีแอบมีเฉลยตัวเลขเป๊ะๆได้อีกทีหลังนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เขาจะยกซุ้มหัวสิงเลยนะคะ ก็ด้านไหนนะคะ ชอบความแบบทองแบบเน้นๆนะคะ ก็ต้องใบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็ยกซุ้มหัวสิงเช่นกันนะคะ ชื่อความวินเทจวินใจเอ่ยงานร้านดังร้านเท้งปกเกล้านะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะ แกะลายเนียนๆนะคะ ชื่อ สวยงามนะคะ ทองเน้นๆ นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะมีหมุดนะคะสำหรับการเปิดปิดตลับนะคะ แทนการบิดห่วงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีหมุดในตลับที่ว่าเป็นพระผงนะคะ อย่างเช่นพระปากน้ำพระสมเด็จนะคะ คือตลับเนี่ยจะมีความหนาค่ะเขาก็จะมีหมุดแล้วก็มีแทนว่าเวลาเราไม่ต้องบิดห่วงด้วยนะคะ เวลาที่ใช้เปิดปิด แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนอ่าด้านบนก็ปิดสนิทเช่นกัน แล้วก็ห่วงหนาๆเลยนะคะ ชึบ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ความยูนิคของร้านเท้งปกเกล้าลายต่างๆ คือดู นวลๆนะคะ คินจะชอบเรียกลายร้านเท้งปกเกล้าแบบจะดูแบบหวานๆนะคะ เพราะเขาจะแบบไม่ได้ทื่อๆนะคะ เขาจะมีความอ่อนช้อยอยู่นะคะ แล้วก็ตามเส้นต่างๆนะคะ แล้วก็ความแบบเส้นรัศมีที่สาดเส้นสาดด้านพื้นหลังเนี่ย คือทีๆแกะลายเนียนๆนะคะ สีของทองคือเหลืองอร่ามนะคะ ก็ตามฉบับเท้งปกเกล้าเลย นะคะ ก็ท่านไหนนะคะ ชอบสะสมงานร้านเท้งปกเกล้าอยู่ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะคะ ที่มีเข้ามานะคะในร้านตลับทองฐิตินะคะ เป็นตลับทองมือสองนะคะ ก็จะไม่มีค่าแรงค่าสินะคะ ซึ่งน้ำหนักของใบนี้นะคะ เลขที่ออกก็คือ สี่สิบหกจุดสี่สอง กรัม ก็คือ สาม บาทกว่านะคะ แล้วก็ขนาดนะคะ เดี๋ยวคินวัดขนาดหน้าจอนะคะ ชึบชึบชึบ ขนาดความกว้างของหน้าจอของตลับใบนี้นะคะ อยู่ที่ตรงกลางนะคะ อยู่ที่ สองจุดสาม เซน แล้วก็ความสูงนะคะ อยู่ที่ สามจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าอะไรคะ ด้านในนะคะ พอดีว่าคิมไม่ได้อุปกรณ์มาก็จะเปิดไม่ได้ ด้านในนะคะ ขนาดความกว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซน แล้วก็ความสูงนะคะ เขาจะมีที่กั้นนะคะ จากที่กั้นมาถึงด้านล่างเนี่ย อยู่ที่ สามจุดเก้า เซนนะคะ ก็ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ตลับทองพระสมเด็จงานร้านเท้งปกเกล้าใบนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้ แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ร้านอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระทองคำพระเครื่องคินฐิติก็ยินดีรับเช่านะคะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ